สวัสดีค่ะ วันนี้พี่เปิ้ลเอาทริคนะ การก่อแนวทรายให้มีผู้อุปถัมภ์พร้อมคำอธิษฐานมา ทุกคนไปทำจะได้ทำได้นะ หาตลิ่งนะ ที่มีน้ำไหลนะ แล้วก็ก่อจากน้ำเป็นสันทรายสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมขึ้นมาจนถึงต้นไม้ เลือกต้นไม้ใหญ่ๆนะคะ แล้วก็ปักธูปเสร็จแล้วก็ปักธูป9ดอก ที่บนทรายด้านบนที่ติดกับต้นไม้นะ เดี๋ยวดูภาพนะ ไม่เข้าใจอะไรก็ถามมา อันนี้จะทำให้การเงินเราดีๆ ให้เราพบผู้อุปถัมภ์ในด้านการเงิน ใครตกงานก็ให้ไปทำ จะได้งานดีๆ แล้วก็บางคนได้โชคลาภใหญ่นะคะ อันนี้พี่เปิ้ลเอามาบอกลองไปทำดูนะทำแล้วดีพี่เปิ้ลก็เลยเอามาบอกค่ะ วันนี้พี่เปิ้ลพาพวกพี่ๆเขามาทำก่อกองทรายเพื่อให้พบผู้อุปถัมภ์อันนี้จะไวนะใครไม่มีผู้อุปถัมภ์อะไรทำแบบนี้แป๊บเดียวนะ แต่เราต้องเลือกคลองที่น้ำไหลผ่านเนี่ยคลองจะยาวสุดเลยนะคลองที่น้ำไหลผ่านแล้วเราก็ซื้อทรายมาเองนะซื้อทรายมาก็ก่อเป็นภูเขาจากข้างล่างน้ำขึ้นมาถึงต้นไม้ใหญ่นะให้เลือกต้นไม้สวยๆเราจะได้มีผู้อุปถัมภ์ที่แบ็คหนาๆมั่นคงมั่นคงอย่างนี้แล้วระหว่างก่อเราก็ทำเป็นสามเหลี่ยมขึ้นมาให้ข้าพเจ้าชื่อนามสกุลพบผู้อุปถัมภ์ทางการเงินขอให้ข้าพเจ้าชื่อนามสกุลพบผู้อุปถัมภ์ทางการงานให้ข้าพเจ้าพบผู้อุปถัมภ์นำพาชีวิตไปสู่ความสำเร็จในทุกๆด้านก่อจนมาถึงรากต้นไม้นะแล้วก็จุดธูป9ดอกก็อธิษฐานก็จบพิธีนะทำวันไหนเวลาไหนก็ได้ค่ะ ที่เป็นสถานที่แบบนะโมตัสสะสามจบ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอบารมี
ขอบารมี
คุณพระพุทธเจ้า
คุณพระพุทธเจ้า
คุณพระธรรม
คุณพระธรรม
คุณพระสงฆ์
พระสงฆ์
คุณบิดามารดา
บิดามารดา
คุณครูบาอาจารย์
ครูบาอาจารย์พระอาจารย์
พระอาจารย์ องค์เทพองค์พรหม
องค์เทพองค์พรหม
เทวดานางฟ้า
เทวดานางฟ้า
ทั้ง 16 ชั้นฟ้า
สุชั้นฟ้า
15 ชั้นดิน
ห้าชั้น
14 ชั้นบาดาล
ชั้นบาดาล
พระแม่ธรณีพระแม่คงคา
พระแม่ธรณี
พระยายมราช
พระยา
ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่
บาล
ท่านเทพารักษ์ ท่านเจ้าที่เจ้าทาง ที่อยู่ที่แห่งนี้ โปรดนำพา ผู้อุปถัมภ์ทางด้านการเงิน ทางด้านการงาน มาให้แก่ข้าพเจ้า ให้ข้าพเจ้า ประสบความสำเร็จ ในชีวิต นับจากบัดนี้และเดี๋ยวนี้ ไปด้วยเทอญ แล้วหนูก็ปักนะ กองทรายด้านบนที่อยู่ติดกับต้นไม้ อย่าไปติดต้นไม้เกิน อย่างนี้ได้ โอเค ธูปเก้าดอกนะ โอเค